เราจะมาดู พิธีกรรมบางอย่างของชาวเขาที่นี่
ห้องครัวข้างหลังก็เป็นห้องครัว เครื่องติดกับภูเขาอีกเครื่องนะ
นี่คือบ้านเขาอ่ะนี่คือบ้าน
เป็นบ้านของเขาจริงๆอ่ะ
อาศัยจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ก็เป็นเขา
这个中啊，
แต่เราไม่ได้ก็กดไม่ได้
有，呀，来来来。
我想啊。
แดงไอ้นี่คือเท้าใหญ่อะเท้าใหญ่ต้นใหญ่ที่บอกนะใหญ่ ถือว่าสวยถือว่าสวย
ร้องแทงครับร้องแทงต้อนรับนะครับ
ถ่ายรูปลองถ่าย เพื่อถ่ายได้เปิด ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
ใช่ต้อนรับมาเที่ยววัดยาว
หมดแหละ
เพลงนี้เป็นเพลงถามที่ผมก็ฟังไม่เข้าใจเขาถามว่านะครับว่ามาจากไหน แต่ว่ามาจากกุ้ยหลินนะครับถามว่ามาจากไหนครับ
เพลงนี้เขาจะถามว่าเรามาจากที่ไหน
ไม่
ต้องบอกว่ามาจากกุ้ยหลิน
ว่าเอง นะครับ
ไกด์ก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
หาน้ำมันครับหาน้ำมัน หาน้ำมัน
เขาจะเป็นคู่ก็หาคู่ เที่ยว
หาน้ำมัน
เดี๋ยวคู่ก็หาคู่นะครับเดี๋ยวสงกรานต์ก็ไปแล้วก็หาคู่นะครับ
ถือก่อนไม่เป็นไรพี่ไม่เอา
ไม่ต้องถือ
ทำไมอ่ะ
ลงไปเนี่ยไปหาคู่แล้วนะเห็นตะเกียบไปคู่นะฮะเดี๋ยวลงไปหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วครับ
แล้วเดียวครับ
ตอนนี้เขาให้ชาน้ำมันมาถ้วยหนึ่ง
ถามว่ามีลูกที่นี่เลย
แล้วก็ตะเกียบเพื่อที่จะหาคู่
他就走了，
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
我老太那么。